อันมั้ง ถูกไหมครับ แต่ในกรณีรถซื้อกับเราปุ๊บเนี่ยถ้าคุณจะทำกุญแจสำรองเนี่ย เคลียร์กับลูกค้าก่อนนะเพราะลูกค้าบางคนเนี่ยหรือว่าเซลล์แล้วกันอาจจะไม่เข้าใจว่ากุญแจสำรองต้องเป็นแบบกุญแจพับรีโมทเหมือนกัน ซึ่งมันไม่ใช่ กุญแจสำรองเราทำให้ก็จะเป็นแบบนี้ เป็นหัวยางแค่นี้เองนึกออกไหมฮะ
ค่ะ
เนาะถ้าอย่างนั้นกุญแจพวกเนี้ย วิธีกุญแจพวกเนี้ยรถรุ่นใหม่ๆอ่ะคำว่า immobilizer พวกคุณทราบอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
immobilizer เนี่ยคือว่าดอกสกัดเป็นเหล็กพวกนี้นะครับ เสียบเข้าไปปุ๊บบิดได้แต่สตาร์ทรถไม่ติด
ค่ะ
เนื่องจาก immobilizer เนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆแถบบัตร ATM แม่เหล็กในบัตร ATM นึกออกไหม
กูต้องเจออะไรวะทุกวัน
ถ้าอย่างนั้นกุญแจตัวเนี้ย มันจะต้องเป็นรหัสโค้ดแล้วก็จะเป็นแถบแม่เหล็กข้างใน
แต่ละวัน ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นกุญแจที่ไปปั๊มร้านทั่วไป เปิดรถได้ แต่ไม่สามารถสตาร์ทรถได้ คุณต้องบอกลูกค้าด้วย
ค่ะ
ในกรณีมันลง immobilizer เนี่ย immobilizer เวลาพี่บีเขาลงเนี่ยเขาจะลงรหัสใหม่เลย ถ้าอย่างนั้นกุญแจดอกเก่า ไม่สามารถเอามาสตาร์ทใหม่ได้ เข้าใจไหมฮะเพราะเขาต้องเคลียร์
ค่ะ
immo รหัสใหม่ การที่ลงโปรแกรมใหม่ immo มันจะเคลื่อน ซึ่งดอกเก่าเอามาใช้ไม่ได้ เปิดประตูรถได้ เข้าใจสตาร์ทรถไม่ได้
ค่ะ
นะฮะ